สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาตอนนี้นี่หลายๆเพจนะครับเล่นข่าวเจมส์ศักดิ์ไปขายทุเรียนนะฮะวันนี้นี่ผมอยู่ข้างๆพ่อค้าทุเรียนแล้วครับสวัสดีครับเจมส์ศักดิ์ครับ ไปขายทุเรียนอยู่แถวไหนน้อง
ก็หน้าค่ายเกียรติเพชรเลยครับ
โอ้ซอยรัชดานิเวศสิบสอง
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ขายดีไหมช่วงเนี้ย
ก็ดีครับ
ขายดี
ครับ
กำไรวันหนึ่งเท่าไหร่เนี่ยบอกได้ป่ะเนี่ย
<laughs> ก็ส่วนอาจารย์เขาครับ
อ๋อไปขาย
ก็มาขายช่วยครับ
ขายช่วยอาจารย์ยอดกับอาจารย์เฉียบ
ใช่ครับ
แต่ก็พอขายได้อยู่
เมื่อกี้หมดไปแล้วครับ
อุ้ยหมดแล้วด้วยเอามาเยอะไหมวันหนึ่งอะ
สองวันสามร้อยโล
สองวันสามร้อยโลโอ้นี่
ครับ
<laughs> ขายขนาดนี้นี่คุณจะเลิกมวยหรือเปล่าเนี่ยยังต่อยอยู่นะ
<laughs> ต่อยครับต่อยครับ
แล้วได้เคลื่อนไหวบ้างไหม
ก็ วิ่งวิ่งครับ
ได้วิ่ง
ครับ
แล้วน้ำหนักอะ
ก็ น้ำหนักไม่ไม่เพิ่มครับ
ไม่เพิ่มตอนนี้เท่าไหร่ไปปล่อยเท่าไหร่
วิ่งวิ่งประจำหกสิบหกหกสิบห้าประมาณนี้ครับ
ปล่อยอยู่สิบห้าหกสิบหกนะก็
ครับ ไม่เกินนี้ครับ
สบายสบายเลย
ครับ
นะครับขายยกทุเรียนไงคุณผู้ชม
ครับ
น้ำหนักมันเลยไม่ขึ้น
ครับ
นะครับดูครับโอ้ยโชว์กล้ามท้องหน่อยได้ไหมเนี่ย
โอ้โหช่วงนี้ช่วงนี้ไม่มีกล้ามท้องแล้ว
<laughs> เฮ้ยจริงป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดดิเออแต่พอถ้ากลับไปซ้อมเนี่ยแหมมันก็ขึ้น
ก็ ก็ขึ้นครับ
เออเมื่อประมาณสักสามวันที่แล้วพี่เอาคลิปของเจมส์ศักดิ์กับเพชรชาติชายเนี่ยไปลงใน channel YouTube
อ๋อครับ
เออจำได้ไหมไฟไฟที่เราเจอกันไฟแรกอ่ะ
จำได้ครับ
เออวันนั้นเนี่ยเราโดนนับก่อนยกแรก
ยกยกหนึ่งกับยกสองครับ
เออโดนสองนับ
ครับ
หลังจากนั้นเรามายำกันเลย
ยกสามมายำครับ
เออคิดไงที่กรรมการเนี่ยไม่นับเพชรชาติชายตอนที่เรายำ
ก็ ก็คิดว่าน่าจะจับครับ
อืมคิดว่าน่าจะจับเพชรชาติชายแพ้
แต่แต่ก็มันผ่านมาแล้วก็ปล่อยผ่านไปครับ
อืมแล้วสุดท้ายเราก็มาโดนหมัดน็อกยกสี่
ใช่ครับ
หมัดนั้นนี่จำความได้ไหม
คาใจครับ
คาใจแล้วเรามาแก้มือที่ช่องเจ็ด
<laughs> ครับ ก็โดนอีก
โดนอีก
ครับ
หมัดเดิมหรือเปล่า
ครับหมัดเดิมครับ
อืมเป็นไงฮะเราแพ้ทางเพชรชาติชายหรือยังไงน้อง
ช่วงนั้นน่าจะยังไม่แกร่งพอ
อืม
ช่วงนั้นน่าจะเป็นมวยคางเปาะครับ โดนไม่ค่อยได้ครับ
ครับแต่ตอนนี้โดนได้แล้วนะ
โดนได้ครับ
เออมีเมียยังเนี่ย
มีครับ
อ๋อก็นี่ไงพอมีเมียแล้วคางแข็งเลย
ครับ
ซ้อมบ่อยนะครับอยากจะบอกอะไร เอฟ ซี เราบ้างเผื่อ เอฟ ซี เราเนี่ยคิดถึง
ก็ฝากติดตามเจมส์ศักดิ์เพชรเกียรติเพชรด้วยนะครับ ก็มวยกลับมาก็จะทำร่างกายให้ดี แล้วก็จะกลับมาเป็นมวยดังอีกรอบครับ
เอาละครับแต่ว่าตอนนี้ใครสนใจอุดหนุนทุเรียนน้องได้นะทักเฟซได้นะ
ได้ครับ ทักเฟซได้ครับ
อ่าเฟซอะไรเฟซอะไรบอกหน่อย
เจมส์ศักดิ์เพชรเกียรติเพชรครับ
อ่าภาษาไทยเลย
ภาษาไทยครับ
ครับทักน้องไปสั่งทุเรียนได้เลยนะใครอยู่แถวรัชดาอยู่ใกล้ๆแถวนี้สั่งน้องไปราคาพิเศษบอกมาจากพี่กุมารดำที่
ครับ ใช่ครับได้ครับพิเศษครับพิเศษ
นะครับพิเศษเลยนะ เอาละขอบคุณเจมส์นะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอให้ขายดีๆแล้วก็มวยกลับมาไวๆจะได้มีรายได้กันนะครับ
ครับ